หัวใจที่ดีสำหรับคุณหมอหัวใจคืออะไรครับ
พร้อมที่จะส่งเลือดออกไปเลี้ยงตามที่เราต้องการ
นั่นคือหน้าที่หลักของมัน heart rate zone มี upper limit ไหมครับ บอกเฮ้ย อันเนี้ยสุดละไม่ได้ประโยชน์มากกว่านี้แล้วไม่ไหวแล้ว
ในบางกรณีอาจจะมีพังผืดเกิดขึ้นได้ถ้าเราออกกำลังกายหนักๆหรือว่ามีเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะเกิดขึ้นได้อ่า
ครับ อืมอืมอืม ครับ trail อ่ะ พระเจ้าช่วย ผมเจออยู่คนหนึ่งก็คือข้ามวันอ่ะเฮ้ย
ใช่
มันมีอะไรต้องระวังไหมน้องอัด
แบบ
wearable device ต่างๆ ข้อมูลมันหลั่งไหลมากมายเลยนะครับ อันไหนมันไปถึงขั้นไหนบ้างครับในหลักฐานปัจจุบัน
wearable device มันอาจจะเป็นตัวเตือนเรามากกว่าที่เราใช้ชีวิตประจำวันอยู่เนี่ยที่เราคิดว่าดีอาจจะไม่ได้ดีจริงๆก็ได้แต่ว่ามันไม่สามารถบอกได้ว่าตอนนี้มีหัวใจขาดเลือดอยู่ตอนนี้มีภาวะหัวใจล้มเหลวอยู่
อืม วินิจฉัยไม่ได้
หรือว่า
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสี่ยงโรคหัวใจลดได้ด้วยการออกกำลังกายที่ไม่หักโหม เพราะการซ้อมหนักไม่ได้แปลว่าหัวใจจะแข็งแรงเสมอไป episode นี้ของ Healthspan with Smith พบกับหมอหัวใจที่เข้าใจนักกีฬา นายแพทย์นรศักดิ์สุวจิตตานนท์ อายุรแพทย์โรคหัวใจและการกีฬา โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทที่จะเปลี่ยนความเชื่อเดิมๆเกี่ยวกับการออกกำลังกาย ฟังแล้วคุณอาจอยากเริ่มออกกำลังกายใหม่ในแบบที่หัวใจคุณต้องการจริงๆ
Healthspan with Smith by Samitivej พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ Healthspan with Smith นะครับโดยโรงพยาบาลสมิติเวชครับกับผมนายแพทย์สมิทอารยสกุลนะครับเขาบอกว่าชีวิตของคนเรานะครับมีอวัยวะอยู่ไม่กี่อย่างเนาะที่ทำงานตลอดเวลาเลย แล้วก็หยุดไม่ได้หยุดเมื่อไหร่ไปเมื่อนั้นหนึ่งในนั้นก็คือหัวใจนั่นเองนะครับหัวใจเราเป็นกล้ามเนื้อที่แข็งแรงที่สุดไหมในร่างกายนะครับวันนี้เพราะฉะนั้นไม่ได้มีผมคนเดียวแน่ๆต้องมีแพทย์โรคหัวใจนะครับมาคุยกับเรานะครับอาอาจารย์นรศักดิ์นะครับน้องอัดนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โอคครับสวัสดีครับ
ก็ต้องบอกเลยว่านี่คือบุรุษผู้แข็งแรงที่สุดในสมิติเวชของเรา <laughs> จริงเหรอเอ้ยแต่เท่าที่ดูก็สุดๆแล้วนะ
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นครับมี มีมีคนแข็งแรงกว่านี้เยอะครับพี่โอ๊ค
ครับ ช่วงนี้ไปวิ่งที่ไหนบ้างครับ
ก็มีซ้อมวิ่งเฉยๆครับยังไม่ได้มีไปไหนจริงจังครับตอนนี้
นี่ อ่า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 แต่ก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพวกเรานะครับวันนี้ชวนน้องอัดมาคุยกัน
ครับ ครับ
นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ health span ของหัวใจ
ครับผม
อ่านะเขาปฏิเสธไปไม่ได้เลยเนาะว่าถ้าร่างกายทุกอย่างดีหมดพอหัวใจเจ๊งอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แล้วเนาะ
ถูกครับ
เออก็คงจะแย่แน่ๆเลยนะครับแล้วคนก็ให้ความสนใจกันมากเป็นอีกหนึ่งระบบที่มีคำถามเข้ามาที่สมิติเวชของเราเยอะที่สุดเลยครับพี่ถามแบบนี้เลยกันหัวใจที่ดีสำหรับคุณหมอหัวใจคืออะไรครับ
อ่า หัวใจที่ดีของเราก็คือหัวใจที่สามารถจะสูบฉีดเลือดออกไปเลี้ยง
ครับ นะ
กล้ามเนื้อร่างกายของเราได้เมื่อเราต้องการ
ครับ
ทั้งทั้งในขณะพักด้วยและในขณะที่ร่างกายเราต้องการออกซิเจนหรือเลือดไปเลี้ยงมากขึ้นเช่นเวลาออกกำลังกายเงี้ยครับพร้อมที่จะส่งเลือดออกไปเลี้ยงตามที่เราต้องการ
อืม อืม อ่า ครับ นั่นคือหน้าที่หลักของมันคือปั๊ม
ถูกต้องครับ ปั๊ม
มันต้องปั๊มให้ได้
ใช่ครับ
และต้องเป็นปั๊มที่สามารถปรับเปลี่ยนตาม
ตามความต้องการของร่างกายของเราเช่นเราอยากจะออกกำลังกายหนักๆหัวใจเราจะบีบเลือดไปพอไหม
ความต้องการได้ด้วย อ่า
หรือว่าตอนเราพักเนี่ยมันก็ควรจะพัก
อ๋อโอ้โหนี่เป็นข้อสรุปที่ดีมาก
ด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราสามารถปรับ ปรับตัวได้เช่นอ่ะพักมันก็พักไปด้วยกัน
ครับ อ่า
ตอนที่ออกกำลังกายเราต้องการใช้มัน
ครับ
มันก็ทำงานให้เราได้เต็มที่ อันนี้สำหรับผมก็คือเป็น
นี่ไง
concept อันหนึ่งของหัวใจที่ดี หัวใจที่แข็งแรง
ถ้าเกิดว่ามันไปไม่ถึงเวลาเราต้องการใช้ก็ไม่ได้
ใช่
ถ้าเกิดว่าถึงเวลาพักแล้วมันยังตึกๆๆๆอยู่ก็
อ่าก็ถือว่าผิดปกติเหมือนกันใช่ครับ
ผิดปกติเหมือนกัน นะครับ
เราอยากจะออกกำลังกายหนักๆ แต่เราทำไม่ได้เพราะหัวใจเรามันไม่พร้อมอย่างเงี้ย
อืมทีนี้หลายคนก็จะพูดถึงหัวใจที่แบบ perfect อ่ะบางคนก็มักจะไปโยงถึงหัวใจของนักกีฬานะครับ
ครับ
น้องอัดเนี่ยทำงานกับนักกีฬาเยอะมากเลยใช่ไหมครับตอนนี้นะครับพวกเขาเรียกเขามีคำศัพท์เลยนะว่า athlete heart อ่ะหรือว่าหัวใจของนักกีฬาเนี่ยจริงๆมันมีลักษณะเฉพาะอะไรไหมครับ
ครับ ครับ มันก็มีลักษณะที่แตกต่างจากหัวใจของคนทั่วไปนิดหน่อยเพราะว่านักกีฬาเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่มีการซ้อมการออกกำลังกายที่เป็น
อืม
pattern ของเขาอยู่ครับ
ครับ
แล้วแต่ชนิดของกีฬาด้วยแต่ละคนที่ออกกำลังกายแต่ละชนิดก็แตกต่างกันออกไป
อืม
แต่ว่า
อืม
ใน ลักษณะของ athlete heart ที่เราพูดกันก็คือ
ครับ
คนที่ออกกำลังกายแบบเป็น endurance exercise ออกกำลังกายนานๆ
อ่ะ
เช่นอ่ะวิ่ง
endurance ก็คือเหมือนทำยาวๆยาวๆอ่ะครับ
ยาวๆนานๆปั่นจักรยานนานๆวิ่งมาราธอนฮาฟมาราธอนอะไรพวกนี้ซึ่ง
ครับ อ่าอ่า ครับ
กลุ่มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพหัวใจเนี่ยก็อาจจะต้องมีการซ้อมมานานพอสมควรนะครับ
นานๆส่วนใหญ่นานนี่เท่าไหร่ครับที่จะเริ่มเปลี่ยน
โอ้เป็นหลายหลายปีก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นปีๆแล้วก็ในในระยะเวลาการ
เป็นปีๆเนาะอ่า ครับ
training ของเราเนี่ยจะนับแบบสิบชั่วโมงต่อสัปดาห์ซึ่งถือว่าเยอะนะครับสำหรับเราคนทั่วๆไปสำหรับเราเราเองเราก็จะบอกว่าการแนะนำการออกกำลังกายทั่วๆไปขององค์การอนามัยโลกเขาจะบอกว่าสักสองชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับร้อย
ครับ อืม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  ครับ อืม ครับครับ อ่าต่ออาทิตย์อะไรเงี้ยอ่าร้อยห้าสิบนาทีอันนี้เป็นตัวเลขที่เราได้ยินกันเรื่อยๆครับ
ร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์อันนี้ก็คือทั่วๆไปแต่ว่า นักกีฬาเองอาจจะแบบ advance กว่านั้นก็คือเกินเข้าไปสี่เท่า
อืม อ่าครับครับ
แล้วก็ทำนานๆต่อเนื่องกันเป็นปีๆมันก็
อืมอืม
หัวใจเราก็ต้องพร้อมสำหรับการออกกำลังกายพวกนั้นเช่นอ่ะการบีบตัวแต่ละครั้งมันต้องได้เลือดเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นหัวใจมันจะโตขึ้นหน่อย
ครับ อ๋อ เหมือนกับว่าฟังก์ชันของมันอะในการปั๊มอะ
ใช่มันต้องปั๊มแรงขึ้น
ต่อครั้งมันวุบ
ใช่ครับเพื่อที่จะการบีบเลือดแต่ละครั้งเลือดต้องออกไปเยอะเพราะว่าร่างกายเราต้องใช้เลือดเยอะใช่ไหมครับต้องการออกซิเจนไปเพราะฉะนั้น
ได้เยอะอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ ครับ อืม อ่า อืม
มันจะปรับตัวในการขยายตัวขึ้น
ขยายขึ้นอ่า
เพื่อที่ให้การบีบแต่ละครั้งได้เลือดเยอะขึ้น
ครับ
แล้วการที่บีบแต่ละครั้งที่จะแรงขึ้นเนี่ยมันก็ต้องมีการหนาตัวของกล้ามเนื้อขึ้นด้วย
อ๋อ
ดังนั้นทั่วๆไปที่เราจะเห็นก็คือมีกล้ามเนื้อหัวใจที่หนาขึ้น
ครับ
มีหัวใจที่ดูโตขึ้น
อืม
แล้วก็หัวใจก็จะเต้นช้าลงเพราะว่าตอนที่เราพักพักเนี่ย
อืม อ่า
มันไม่ต้องเป็นต้องใช้เลือดอย่างที่บอกว่ามันได้พักอยู่เพราะฉะนั้นการบีบตัวมันไม่ต้องเร็วเพราะฉะนั้นมันก็จะช้าลง
ครับ ก็คือ แค่แบบไม่กี่ครั้งเนี่ยเขาก็พอละสำหรับเขาโอ้
พอแล้วถูกครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้คลื่นไฟฟ้าหัวใจก็จะมี
โอ้ฟังดูดีเนาะ อืม
การเปลี่ยนแปลงไปตามอ่าหัวใจเต้นช้าลงมีการ
อืม
เต้นผิดจังหวะเล็กๆน้อยๆที่เจอในนักกีฬาได้บ้างอะไรพวกนี้ครับอันนี้ก็จะเป็น
อืม อืมอืม
ลักษณะของ athlete heart ซึ่ง
ครับ
บางครั้งบางคราวถ้าเราไม่เคยรู้มันก็อาจจะไป ซ้อนทับกับโรคบางอย่างเช่นกล้ามเนื้อหัวใจหนาตัวได้บ้างหัวใจที่มันโตขยายขนาดผิดปกติได้บ้างหรือว่า
อืม อืมอืม
จะเห็นว่าหัวใจมันอาจจะบีบตัวไม่ได้แรงมากนักขณะพักอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราไปสับสนกับโรคคนที่เป็นโรคหัวใจบางชนิดได้เหมือนกันครับ
ครับ อ๋อ อ๋อเข้าใจละ เราเอาหัวใจของคนที่ไปฝึกอะไรมาเยอะๆเป็นปีๆเนี่ยไปเปรียบเทียบกับค่าปกติของคนทั่วไปเนี่ยอาจจะยากขึ้นเพราะฉะนั้นคุณหมอก็ต้องมีความเข้าใจในชีวิตของเขาถูกไหม
ครับ ครับ ใช่ครับหรือว่าเป็นไปได้จริงๆเราก็อยากจะมี baseline ของเขาก่อนที่เขาจะออกกำลังกายหนักๆมาก่อนเพื่อที่จะดูว่าอันเนี้ยเป็นจากการที่เขาไปออกกำลังกายหนักๆนะไม่ใช่เป็นจากเป็นโรคตั้งแต่ต้นอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
อืมอืม อ่าดีเลย อื มอืม อืมใครอยากจะเข้าสู่วงการออกกำลังกายอย่างจริงจังเดี๋ยวนี้เยอะนะครับหลายคนอยากมีชีวิตที่ยืนยาวมี health span ที่ดี่อยากไปวิ่งยาวๆอยากไปอะไร
เยอะมากใช ใช่ใช่
มี baseline ก่อนมีพื้นฐานก่อนแล้วก็จะได้ดูการพัฒนาของเราไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ ใช่ เราก็จะเชียร์แบบนั้นเพราะว่าบางทีบางครั้งบางคราวนักกีฬาที่ถูก
อืม ครับ
ซ้อมมาเป็นระยะเวลานานๆแล้วก็มาตรวจครั้งแรกเจอปุ๊บเป็นแบบนี้บางทีเราจะ
อืม อ่า งงเลย
งงสับสนว่าเอ๊ะตกลงมันเป็นเพราะว่าเขามีโรคอยู่เดิมหรือว่าเป็นเพราะว่าการซ้อมแบบหนักหน่วงของเขาที่ทำให้หัวใจเขาเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย
อ่า ครับ อ่าอ่าอ่า คนไข้งง หมอก็งงไปด้วยทุกอย่างแปลยาก
มันก็จะ ยากหน่อยครับ
ยากหน่อยอ่ะมาอีกเรื่องหนึ่งที่โดนถามทุกครั้งเลยแล้วพี่ก็รู้สึกว่าเป็นอันนึงที่อยากให้หมอหัวใจเนี่ยมาเคลียร์แล้วแล้วไม่มีใครเหมาะกว่าน้องอัดแล้วเพราะออกกำลังกายประจำด้วย heart rate zone ครับมันจริงไหมเนี่ยว่าอันนี้นะต้องโซนสองนะถึงจะเผาผลาญพลังงานถ้าอยากฝึกให้มันได้หัวใจต้องเป็นโซนสามบางทีพุทไปโซนห้าบางทีกี่นาทีอะไรเงี้ย น้องอัดสรุปให้พี่ฟังได้ไหมแล้วก็ทุกคนเนี่ยอยากฟังแน่ๆเลยว่าจริงๆเราต้องโซนไหนบ้างครับ
ถามว่าเราออกกำลังกายเพื่ออะไรก่อน
อืม
ถ้าเราออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีเนี่ย การออกกำลังกายโดยที่ไม่ได้ดูโซนเนี่ยจริงๆผมว่ามันก็อาจจะเพียงพอ
ครับ อืม ก็ไม่ต้องถึงขั้นไปนั่งโฟกัสโซนขนาดนั้นเนาะอ่า
ใช่แต่ว่า ใช่ใช่ถ้าเราจะเพื่อที่จะมีชีวิตยืนยาวขึ้นในพวกนี้เราอาจจะไม่ได้โฟกัสโซนมากนัก
ครับ อืม
แต่ว่าในคนที่ต้องการการฝึกซ้อมที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น
เออหรืออยากหวังผลบางอย่างอ่า
อ่ามีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ
เช่นนักกีฬาบางชนิด เช่นอ่าอย่างมาราธอนเราอยากจะวิ่งให้ยืนระยะได้ยาวมากขึ้นโดยที่ไม่มีตะคงตะคริวอะไรพวกนี้
ครับ อืมครับครับ ครับ
การฝึกโดย heart rate zone ก็อาจจะมีมีส่วนช่วย เพราะว่า
ครับ
อ่าโซนอย่างที่เราพูดก็คือโซนสองโซนสามเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นโซนที่ร่างกายเราใช้พลังงานจากการใช้ไขมันค่อนข้างเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้เกิดการคั่งของพวกกรดแลคติกอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถทำได้เรื่อย
อ๋อ ถ้าอยากดึงไขมันไปใช้
ๆครับ
ก็จะอยู่ประมาณโซนสองโซนสาม
ใช่ครับ ก็เป็นช่วงที่เราจะเป็น
ครับครับ
aerobic metabolism ก็คือดึงพลังงานมาใช้โดยที่
อ่า มาใช้เรื่อยๆอืมอืม
ใช้ออกซิเจนไปเรื่อยๆพวกนี้ไขมันเรามีสะสมอยู่ในร่างกายค่อนเยอะมากเป็นพลังงานที่ไม่หมดสิ้นสักทีอะไรพวกนี้ครับ
ครับ ครับครับ อืมอืม
เราก็จะอยู่โซนสองโซนสามแต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มที่ต้องการความเร็วเพิ่มขึ้นวิ่งระยะสั้นหน่อยแล้วพวกนี้มันจะ
ครับ อืม สมมุติ sprint เนาะแบบนักกีฬาแบบวิ่งเร็วระยะสั้นๆอันนี้ต้องโซนไหนครับ
อ่าพวกนี้ก็จะ ใช่พวกนี้ พวกนี้ก็จะอยู่โซนสี่โซนห้าซึ่ง
อืม
การเผาผลาญพลังงานแบบ anaerobic ก็คือไม่ได้ใช้ออกซิเจนร่วมด้วยการดึง
ครับ อ่า
พวกคาร์โบไฮเดรตมาใช้
ครับ ครับ
คราวนี้การที่จะซ้อมเพื่อที่จะดูโซนพวกนี้
ครับ
มันก็จะ ทำให้เรามีประสิทธิภาพในการใช้พลังงานมากขึ้นเช่น
โอเค
เราก็จะรู้ว่า heart rate โซนสองโซนสามเนี่ยของเราอยู่ประมาณไหนเราไม่ควรข้ามเกินไปเพื่อที่ทำให้เกิด
อืมอืม
เรื่องของกรดแลคติกข้างในขาทำให้เราวิ่งแล้วเราเมื่อยล้าเกิดตะคริวอะไรพวกนี้
อืม อ่าอ่าอ่า หรือไปเป็นตะคริวเป็นอะไรอย่างนี้
บางคนก็จะบอกว่าจะซ้อมขึ้นไปโซน สี่ห้า สั้นๆเพื่อที่จะให้เกิดกรดแลคติกแล้วผ่อนลงมา
อืม
เพื่อให้ร่างกายเราคุ้นชินกับการ wash out กรดแลคติกพวกนี้
มีบ้างอะไรอย่างนี้เออ
อ่ะมีปุ๊บอาจจะจัดการกับร่างกายกรดแลคติกที่ค้างขึ้นมายังไงแล้วก็มีแล้วก็ถอยลงมา
อ่า อ่า
แล้วก็ทำให้มีใหม่พวกนี้ก็คือแล้วแต่เราจะฝึก
เขาเรียกทำเป็น interval train อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อโอ้
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราเราต้องการฝึกเพื่ออะไรใช่ครับ
ทำเพื่ออะไร อืม เป็นข้อคิดที่ดีมากทั้งเรื่องความแข็งแรงทั้งเรื่องของการดึงไขมันไปใช้ระบบที่เราอยากจะเน้นในการฝึกฝนนั่นเองนะครับไหนๆก็แต่เรื่องโซนและเรื่องของ
ใช่ครับ
heart rate แล้วครับ จริงๆเราสามารถคำนวณเองได้ไหมครับสำหรับ maximum heart rate หรือว่าโซนที่เราไปถึงเนี่ยต้องหัวใจเต้นกี่ครั้ง
แต่ละคนเนี่ยมันไม่ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่า
ไม่เหมือนกันอืม
one size fit all ไม่ได้
ไม่ได้เออเออบางคนชอบไปเห็นมันเป็นเป็นเป็นสูตรไงใช่ไหม
เพราะฉะนั้นก็แต่ละ สองร้อยยี่สิบลบอายุอ่าอย่างนี้ก็บอกว่าเป็น
อ่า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 
maximum heart rate ซึ่งแต่ละคนมันไม่เหมือนกันจริงๆ
อืม
บางคนอาจจะเป็นนักกีฬาจะพุชได้มากกว่านั้นเช่นอ่าพี่โอ๊คไปซ้อมมาละ
อ่าจริงจริงจริง อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
ออกกำลังกายเยอะๆมาจะแบบสองร้อยยี่สิบลบสามสิบอ่า let's say ร้อย
อ่ารู้เลยว่าวิ่ง speed แค่นี้มันไม่ได้ละแบบเนี้ยไม่เหมือน
คือคือแบบ maximum heart rate มันอาจจะไม่ใช่หนึ่งร้อยเก้าสิบจริงๆก็ได้บางคนอาจจะขึ้นไปสองร้อย
เดิม โอเค
สองร้อยสิบเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนาฬิกาที่คำนวณมาให้มันก็จะคำนวณจากสูตร
อืมอืมอืม อ๋อ
เบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะให้มัน personalize จริงๆก็คือต้องมา
อืม
test ให้ชัดเจนว่าอ่า maximum heart rate อยู่ที่เท่าไหร่บางคนอยากจะเป๊ะมากจริงๆก็อาจจะต้องมาดูให้เห็นชัดเจนเลยว่าการดึงออกซิเจนไปใช้กับการสร้างคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมาเนี่ยมัน
โอเค ครับ อืม อืมอืมอืม
อยู่ในสัดส่วนยังไงเพื่อที่จะมาคำนวณเป็นโซนให้เหมาะสมซึ่งอันนั้นเนี่ยก็จะ
อ่า ครับ
ต้องใช้อุปกรณ์ที่มันจะ
ก็ต้องใช้เครื่องมือ
วุ่นวายขึ้นไปอีกหน่อย
อ่า แบบพวก วี โอ ทู Max อะไรพวกนี้ต่างๆนะครับโอ้ก็จะเห็นเลยบทบาทของแพทย์หัวใจที่ทำงานด้านออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะมีการ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
test อะไรที่มากขึ้นเนาะ
ก็มีขึ้นขึ้นกับความต้องการของคนที่เข้ามาตรวจว่า
อ่า อ่าอ่า
อยากจะตรวจเฉพาะเจาะจงเพื่อที่จะต้องการ
ครับ
performance หรือว่าจะ
อืมอืมอืม
ออกกำลังกายเพื่อ safety ถ้าอย่างบอกว่าเราจะออกกำลังกายเพื่อแค่สุขภาพแข็งแรงไม่มีปัญหาเรื่องหัวใจเราก็จะแค่
อืม อืมอืม อืม
เดินสายพานเพื่อจะดูว่า heart rate ตอนที่สูงสูงมากๆเนี่ยมีหัวใจเต้นผิดจังหวะไหมมี
ครับ
ลักษณะสงสัยเส้นเลือดหัวใจตีบตันหรือเปล่าอันนั้นเป็น
อ่าอ่า
goal ที่หมอหัวใจส่วนใหญ่ชอบแต่ว่า
ครับ
ถ้าเราบอกว่าเราอยากจะดูเรื่อง personalize อันนั้นก็จะต้องใช้อุปกรณ์ที่เฉพาะเจาะจงไปครับ
อืม เป้าหมายเราไปถึงไหน
ใช่
ทำเพื่ออะไรก็จะมี test ที่มาตอบรับ
ใช่ครับ
นะครับอ่ะไหนๆเมื่อกี้น้องอัดแตะมานิดนึง เรื่องหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์หรือบางคนก็บอกว่าต้อง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อวันหรือบางสายก็มีอะไรอีกเยอะแยะเลยนะครับ
ครับ
ถ้าสายพี่ก็เจออีกอย่างลดน้ำหนักต้องไม่ใช่หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนะต้องเป็นสองร้อยห้าสิบนาทีต่อวีคอะไรอย่างเงี้ยมันมี recommend ออกมามากมายเลยในมุมของน้องอาจดีกว่าอยากให้สรุปให้ฟังว่าถ้าเราคนทั่วไปแล้วกันนะครับไม่ใช่นักกีฬาเนาะจำนวนนาทีเนี่ยหรือว่าไอ้จำนวนก้าวเนี่ยในทางของอายุรแพทย์โรคหัวใจเนี่ยเขามีขีดยังไงกันบ้างเออเอาแบบหลักฐานที่มันแน่นๆน่ะ
จริงๆเราก็เอาหลักฐานแน่นๆเนี่ยจริงๆแค่เปลี่ยนจาก
<laughs> ครับ
couch potato มาออกกำลังกายเนี่ยก็คือจริงๆก็มี benefit ละเพราะ
อ่าแค่ขยับ
เท่ากับออกละ
ก็เท่ากับออกกำลังกายนี่เป็นเรื่องจริงถูกไหมอ่าครับ
อะไรประมาณนั้นใช่ใช่ครับก็จะบอกว่าทุกๆการออกกำลังกายที่มันเพิ่มขึ้นความเหนื่อยอัน
อืม
ไม่รู้จะอธิบายเป็นภาษาคนทั่วๆไปยังไงว่า
อ่าบอกมาเลยอืม
เช่นแบบทุกๆหนึ่ง MET ที่เราออกกำลังกายเพิ่มขึ้นความเหนื่อยที่มันเพิ่มขึ้น
อ่าอ่า ความเข้มข้นที่เพิ่มขึ้น
ความ ใช่ของการออกกำลังกายเช่นจากนอนเฉยๆมาเดินเบาๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะลดเรื่องของโอกาสการเกิดการเสียชีวิตจากโรคหัวใจได้
อ่า อืมอืมอืม
สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นไม่ได้บอกว่าต้องออกแบบหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์ถึงจะมี
อ่า โอเค
benefit แต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
พวกนั้นเนี่ยที่ที่องค์การอนามัยโลกเนี่ยแนะนำออกมาเพราะว่ามันสามารถลดการเกิดเรื่องของสมองขาดเลือด
ครับ ครับ
เกิดเรื่องของหัวใจขาดเลือดได้
ซึ่งเป็นศัตรูตัวหลักของโลกในยุค
ใช่
modern อันนั้นน่ะลดได้เป็นหลักฐานถูกไหมอ่า
ใช่ ใช่ครับ ใช่เขาก็เลยมีตัวเลขออกมาว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่า
นาทีต่อสัปดาห์ที่เป็น
อ่า
moderate intensity exercise หรือออกกำลังกายแบบเหนื่อยปานกลางแต่ว่า
ครับ อืม
จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ vary แล้วแต่ goal ที่เราต้องการจะดูเช่น
อืม อืม
ออกมากกว่านั้นก็ได้มันอาจจะลดลดเรื่อง
อืม
breast cancer ได้ลดเรื่อง colon cancer คือเกิดมะเร็งเต้านมอ่ามะเร็งลำไส้
อ่า อ่าอ่า checklist ไปเรื่อยๆ บางอย่างก็จะต้องการมากกว่านั้นอ่า
เบาหวานอะไรพวกนี้ครับถ้าเราออกกำลังกายได้หนักกว่านั้น
ครับ อืม
มันก็จะมี benefit เพิ่มขึ้นเพียงแต่ว่ามันจะเพิ่ม
อืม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 
ในอัตราส่วนที่ดีไม่ดียังไงคุ้มไหมกับการที่เราเอาเวลาไปออกกำลังกายหนักๆแบบนั้นก็แล้วแต่คนครับ
ครับ อืม ใช่ อ่าอ่าอ่าอ๋อมันก็เห็นเลยว่าถ้าสรุปง่ายๆคือมันไม่ได้เป็นเหมือนกับสวิตช์เปิดปิดว่าอุ๊ยถ้าไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะไม่ได้ประโยชน์ไม่จริง
ไม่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 จริงครับ
ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆค่อยๆสะสมไปทุกนาทีที่ทำ
ใช่ครับ ใช่
ทุกความหนักที่เพิ่มคือมีประโยชน์ขึ้นไปเรื่อยๆ
ถูกครับ
นะครับแล้วก็ตัวเลขกลางๆที่ให้มาหนึ่งร้อยห้าสิบก็คือมันเหมือนกับมีหลักฐานชัดเจนว่าให้ผลดีต่อสมองและหัวใจเรา
นะ อันนี้เป็นเรื่องหลักที่เขาแนะนำกันมาครับถ้าอยากจะได้ประโยชน์อย่างอื่นก็ออกเพิ่มครับ
อ่า โอเคโอ้เยี่ยมเลย อ่า ครับทีนี้ด้านตรงข้ามบ้างน้องอัดมันก็มีนักกีฬาเกิดขึ้นเยอะมี upper limit ไหมครับบอกเฮ้ยอันเนี้ยสุดละไม่ได้ประโยชน์มากกว่านี้แล้วไม่ไหวละเท่าที่พี่หามันจะไม่ค่อยชัดว่าเกินกี่นาทีมีปัญหาหรือออกแรงมากๆเงี้ยมันเกิดปัญหาอะไรไหมครับ
อื ม มันมันก็จะมีคล้ายๆเป็นกราฟแบบ J curve เนาะ
โน
ถ้าถ้าเราเราว่ากันว่าประโยชน์การออกกำลังกาย
เจเหรอเจอย่างนี้เหรออย่างนี้ใช่ไหมอ่า
J แบบกลับด้านอ่ะลงมาก่อนว่าอ่ะตอนนี้นะออกกำลังกายแล้วช่วย
อะไรอย่างนี้เออ
ลดความเสี่ยงลงมาแล้วแล้วมีความหนักที่มันเกินมันอาจจะเพิ่มความเสี่ยงขึ้นมานิดหน่อย
ครับ เอาเป็นเป็นอย่างนี้
ใช่ใช่
อ่า
เหมือนแบบเครื่องหมายถูกกลับด้านอะไรเงี้ยครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะบอกว่าในบางกรณีอาจจะมีเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจที่อาจจะ
ครับ
เรียกว่ามีพังผืดเกิดขึ้นได้ ถ้าเราออกกำลังกายหนักๆหรือว่ามีเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะเกิดขึ้นได้อะไรพวกนี้ครับ
อืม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  ครับ ถ้าออกหนักมากๆอ่าครับ
ใช่ครับอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันก็คือพวกที่ออกกำลังกายแบบ endurance training นานๆ อันนี้จะเจอบ้างเช่นหัวใจโตขึ้นจน
อืมโอ้ใช่ใช่ อ๋ออ๋ออ๋อ
อาจจะผิดรูปร่างไปทำให้กระตุ้นให้เกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะบางอย่างได้
ครับ โอ้ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็จะเห็นเลยว่าโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยมันก็ challenge ขึ้นเรื่อยๆเนาะพี่เจอคนไข้นะที่เขาวิ่งอะไรกันนะที่มันเป็นแบบเหมือนเข้าไปในป่าแล้วก็เอา
อ่า trail trail running อ่า
trail trail ใช่ไหม trail อ่ะพระเจ้าช่วยผมเจออยู่คนหนึ่งก็คือข้ามวันอ่ะ
อ่าใช่ใช่
มันแบบเฮ้ยมันมีอะไรต้องระวังไหมน้องอาจพวกนี้
แบบ อย่างที่ที่บอกว่าก็ร่างกายเราก็จะพยายามปรับตัว
เออ ต้องรู้ตัวเนาะเออ
ร่างกายก็พยายามปรับตัวเพื่อให้ร่างหัวใจเราสามารถบีบเลือดไปเลี้ยงได้พอเพราะฉะนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้หัวใจก็อาจจะโตขึ้นอย่างที่ว่าหรือมีการเต้นหัวใจผิดจังหวะได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เราก็จะมีการ
ครับ ครับ อืมอืมอืม ครับ
screening เป็นระยะเช่นอ่ะก่อนหน้าจะเข้าโปรแกรมเราก็อยากจะดูเบื้องต้นก่อนว่า
อืม อืมอืม อ่าอ่าอ่า
อ่ะตอนพื้นฐาน
ครับ
หัวใจเขาโตมากน้อยแค่ไหนการเต้นของหัวใจเขามีผิดปกติอะไรไหม
อืม อืม
แล้วก็ตอน training ไปบางทีเราอาจจะอยากดูตอนที่เขา peak มากๆโปรแกรมการซ้อมมันก็จะมีจุดที่แบบซ้อมจนถึงจุด
ครับ
peak แล้วก็อยากจะดูตรงนั้นนิดนึงว่ามันมีอะไรเป็นพิเศษไหม
อ่าอ่าเนี่ยสุดๆละว่าเป็นยังไง อ่าโอ้ดีดีอ่า
หรือว่าให้นักกีฬาหรือว่าคนที่สนใจการออกกำลังกายกลุ่มนั้นเนี่ย
อ่า อืมอืม
report กับเราหน่อยว่า
อืม
ระหว่างที่ซ้อมมีอาการอะไรผิดปกติบ้างที่เราจะกังวลหน่อยๆก็คืออ่ะเจ็บหน้าอก
อืม อืม
สำหรับหมอหัวใจทั่วๆไปก็จะถามว่ามีเจ็บหน้าอกแน่นหน้าอกไหม
อ่า ครับ
มีจะวิววิว
อ่าใจวิวใจสั่นแปลกๆอ่า
ใจสั่นจะวูบหน้ามืดเป็นลมหรือเปล่าอะไรพวกนั้นนะครับที่เราจำเป็นต้องเช็คอาการหรือว่า
ครับครับ อ๋อ โอเค
มีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าร่างกายเขาไม่ตอบสนองกับการออกกำลังกายเลเวลนั้นไหมเช่นแบบมันเหนื่อยก่อน
อืม ครับ
มันแบบที่เคยทำได้อยู่เดิมมันทำไม่ได้อะไรเงี้ยครับพวกนี้อาจจะเป็นอาการที่เราต้องดูเป็นพิเศษ
ครับ อืม จะเห็นเลยว่ามีทั้งก่อนฝึกนะระหว่างฝึกจนถึงจุดสูงสุดของการฝึกแล้วก็มี
checklist ฝึก อ่า
maintenance อยู่เรื่อยๆด้วยกลับมาที่คนที่ไม่เคยออกดีกว่าอันนี้ก็เป็นคำถามที่ถามบ่อยมากแล้วก็อยากให้น้องอาจเคลียร์เรื่องนี้ครับเราเนี่ยสมมุติเป็นคนที่ไม่เคยออกเลยแล้วก็กำลังจะเริ่มต้นในการออกกำลังกายนะครับจำเป็นไหมครับที่จะต้องมาทดสอบก่อนเช่นแบบการต้องมาวิ่งสายพานหรือตรวจร่างกายอะไรบางอย่างมีใครที่จำเป็นและใครที่ไม่จำเป็นหรือมีกฎยังไงบ้างครับ
ใช่ wording จำเป็นนี่มันก็
อ่า
ค่อนข้างยากเนาะถ้าถามผมว่าจำเป็นต้องมาตรวจทุกคนไหมก็อาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประวัติของแต่ละคนด้วยเช่น
มันอ่า ครับ อ่า ประวัติสำคัญอ่า
สำคัญมากเช่นมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า
อืม
แน่นหน้าอกโรคหัวใจ
อ่าความเสี่ยงสูงอ่ะถ้ามีอาการถูกไหมฮะ
ครับเคยมีปัญหาเรื่องอ่าวูบหน้ามืดเป็นลมมาก่อนในอดีตไหมเจ็บหน้าอกไหมรู้สึกหอบเหนื่อยง่าย
โอเค ครับครับ กลุ่มนี้คือต้องต้องเช็คก่อนอ่า
กลุ่มนี้ ต้องมา ตรวจก่อนหรือว่ามีคุณหมอเคยทักว่ามีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจบางอย่างหรือเปล่า
ครับ โอเค
อ่าลิ้นหัวใจบางทีบางคนอาจจะเคยได้ยินแบบหมอฟังหัวใจสมัยก่อนได้ยินเสียงฟู่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า มีมีรั่วมีตีบอะไรใดๆนะ
ลิ้นหัวใจรั่วตีบครับประวัติครอบครัวก็สำคัญ
อ่าครับ อืม
อันนี้ก็คือ ญาติสายตรงคุณพ่อคุณแม่พี่น้องพวกนี้มีกลุ่มโรคหัวใจไหม
ครับ ครับ
เสียชีวิตตั้งแต่อายุน้อยๆไม่ทราบสาเหตุหรือเปล่า
อ่าใช่เพราะบางคนไม่ทราบอันนี้เคยคุยกันเหมือนกันในตอนหนึ่งว่าไม่ได้ทราบประวัติว่าเป็นโรคหัวใจแต่แบบมีเสียชีวิตเฉียบพลันเสียชีวิตอายุน้อยอันนี้ก็อยู่ในความเสี่ยงเหมือนกัน
อ่า ใช่ อยู่ด้วยบางทีบางบางครั้งบางคราวเราจะบอกว่าเฮ้ยเสียชีวิตอายุน้อยแบบขับรถชน
อ่าไม่เกี่ยวเนาะอันนั้น
บางทีไม่นับแต่ว่าต้องระวังว่าชนเพราะอะไรด้วยเพราะว่าบางทีเราจะบอกว่าชนชนเฉยๆแต่บางทีเขาอาจจะวูบจนไปชนข้างทางก็ได้อ่าใช่เพราะฉะนั้นต้องต้องใส่ใจประวัติพวกนี้เป็นพิเศษนะครับ
อ๋อเออใช่ใช่ อาจจะน็อกไปแล้วก็ชนอ๋อโอเค ครับ อืม
แล้วก็หรือว่าคนที่มีญาติสายตรงที่เป็นโรคหัวใจแบบต้องใส่
อืมอืม
ขดลวดขยายเส้นเลือดหัวใจหรือผ่าตัดบายพาสตั้งแต่อายุน้อยๆกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่
ครับ ครับ ครับ
แนะนำให้มาตรวจก่อน
อืมอืมอืม
ก็ โรคประจำตัวบางอย่างเช่นเบาหวานโรคไตพวกนี้ก็จะทำให้เส้นเลือดหัวใจเราเสื่อม
ครับ อ่า ครับ เบาหวานโรคไตความดันไขมันอย่างเงี้ยอาจารย์เอาไหมครับอ่าเอาด้วยเออครับ
จริงๆก็อยากให้ตรวจอ่ะคือคือความเสี่ยงมันก็ขึ้นอยู่กับว่า
อืม
หนึ่งคือมีพื้นฐาน
อืม
ร่างกายเราเป็นยังไงอันที่สองคือเลเวลของการออกกำลังกายเราอยากออกที่เป้าไหน
ครับ อืม อ่า
ถ้าเราจะบอกว่าเราจะออกเพื่อสุขภาพดีตามที่องค์การอนามัยโลกแนะนำ
อ่า
กลุ่มนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องออกมามาตรวจ
ครับ
ให้ละเอียดเพราะว่าหนึ่งก็คือเราไม่อยากให้มี barrier ในการออกกำลังกาย
อ๋อใช่อุ้ยนี่สำคัญเพราะบางคนบอกว่าอุ้ยยังไม่ออกหรอกยังไม่ทันจะไปเช็คอาจารย์อัดเลยอย่างเงี้ย
ไม่ได้บอกว่าเราต้องมาตรวจร่างกายก่อนโอ้เดี๋ยวต้องไปเข้าคิวตรวจโรงพยาบาลรัฐบาลรอไปอีกสามเดือน
เออ ครับ อ่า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 จริงจริงเสียโอกาสเสียโอกาสเนาะอืม
หรือ หรือบอกว่าเรามีข้ออ้างในการไปออกกำลังกายเบาๆอะไรพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้เป็นอันนึงที่เราจะบอกว่าอ่ะถ้ากลุ่มที่จะออกกำลังกายเบาๆไปเดินรอบสวนเบญจกิติ
อืม อ่าอ่าครับครับ อ่า
รอไปดูพี่โดมบ้างดูเจมส์จิพี่แอนบ้างอ่ะ
ใช่ก็คือสามคนนี้ใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นที่อุทยานนะครับ
ใช่
ก็เจอตลอดแล้วก็บางทีก็จะเจอพักบกอมด้วยนะครับ
ก็ก็ อ่ะ
ที่ล่าสุดครับ
ก็จะบอกว่าอันนั้นน่ะก็คือไปเดินได้ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรแต่ว่าถ้าเราอยากจะออกกำลังกายที่เลเวลหนักขึ้น
อ่า ครับ อ่า
อ่าเช่นเราอยากจะเริ่มไปตีเทนนิสตีแบด
ครับ โอ้ยพวกแข่งขันน่ะเนาะมันยากนะเออ
หรือวิ่ง อะไรที่อะไรที่มีการแข่งขันที่ออกกำลังกายเหนื่อยๆหน่อยเราก็จะแนะนำว่าอาจจะมาคุยกับคุณหมอสักหน่อยดูซิว่าคุณหมอมี
ครับ ครับ
concern มีข้อกังวลไหมถ้าคุณหมอมีข้อกังวลคุณหมอก็อาจจะส่งตรวจเพิ่มเติมเช่น
อ่า อ่าครับ เข้าใจเลย
จะไปวิ่งสายพานก่อนไหมหรือว่าจะทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจเพื่อสกรีนเบื้องต้นก่อนแล้วถ้าเราเห็นอะไรหลังจากนั้น
ครับ อ่า อ่าอ่า ครับ ครับ อืม
เราค่อยตามค่อยว่ากันอีกที
อืม ครับอ่ะก็คือทั้งแบบมีประวัติเนาะมีโรคหัวใจมาก่อนมีอาการทางหัวใจมาก่อนนะเจ็บแน่นหน้าอกใจสั่นแปลกๆวิววิวเป็นลม
ครับ ครับ
มีประวัติครอบครัวเสียชีวิตเฉียบพลัน
ครับ ใช่
หรือรู้เลยว่าเสียชีวิตจากโรคหัวใจ
ใช่
แล้วก็มีโรคประจำตัวเช่นความดันไขมันเบาหวานอันนี้ก็อาจจะต้องมาโรคไตด้วยอีกอันหนึ่งนะครับที่อาจจะต้องมาสกรีนก่อนนอกนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้หนักเกินไปอยากให้เริ่มต้น
โรคไต อ่าใช่ครับ เริ่มเบาๆได้ก่อนเลยครับไม่อยากให้รอครับ
นะ เบาๆก่อนเนาะเออ ครับโอ้โหเยี่ยมไปเลยครับเอาล่ะเข้าสู่อีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้ไม่ถามไม่ได้ สิ่งเหล่านี้เหล่านี้เหล่านี้นะครับ wearable โอ้นี่นี่คุณมีทั้งแหวนทั้งนาฬิกาเลยเหรอครับ
ผมขาด Whoop อยู่อันหนึ่งนะ
โอ้แต่ นี่ไม่ใช่พรีเซนเตอร์ใดๆ เพราะเราใช้หลายยี่ห้อต้องบอกเลยว่าใช้ทุกยี่ห้อเลย พี่เป็นคนสนใจในเรื่องนี้และเชื่อเลยว่าคนไข้เราก็สนใจมากเหมือนกัน wearable device ต่างๆนะครับเดี๋ยวนี้มีบทบาทมากทั้งดูอะไรนะ heart rate ดูการหายใจความเครียดบางทีไปนอนนู่นไป
อ่าใช่
เห็นเลยว่าข้อมูลมันหลั่งไหลมากมายเลยนะครับ แต่เท่าที่ไปค้นคว้ามา อันนี้อยากให้น้องอั๋นช่วยแชร์ดีกว่า มันก็มีบางอย่างที่เป็นแค่คำแนะนำ บางอย่างไปแตะระดับแบบเกือบๆเครื่องมือแพทย์ประมาณหนึ่งหรือให้การเหมือนกับวินิจฉัยได้นิดๆแล้วอันไหนมันไปถึงขั้นไหนบ้างครับในหลักฐานปัจจุบันเนี่ยครับ
ผมว่าเรื่องของเลเวลของเครื่องมือแพทย์อาจจะยังไม่ได้ไปไกลขนาดนั้น
ไม่ถึงเนาะอ่า
เพราะว่า อันที่หนึ่งก็คือมันต้องผ่าน เอฟ ดี เอ approve เพราะฉะนั้นจะมีอยู่ไม่แค่แค่ไม่กี่อย่าง
ใช่ใช่ใช่
เช่นคลื่นไฟฟ้าหัวใจ
อ่า
อันนี้จำเป็นที่จะต้องไปถึงเลเวลนั้น
โอเค ครับ
เพราะว่ามันต้องการความแม่นยำพอสมควร
อ่าอ่า
แต่ว่าในแง่ของ heart rate variability ต่างๆเรื่องของ sleep อะไรพวกนี้อาจจะยังเรื่องของการนอนดูคุณภาพการนอนอาจจะยังไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นนะครับการมี
อันนี้ไม่ใช่นะอ่า อ่า ครับครับ อ่า ครับ
wearable device มันอาจจะเป็นตัวเตือนเรามากกว่าว่าณตอนนี้ที่เราใช้ชีวิตประจำวันอยู่เนี่ยมัน
อืม อืมอืม
ที่เราคิดว่าดีอาจจะไม่ได้ดีจริงๆก็ได้ เช่นอย่างเรื่องการนอนพวกพวกหมอหมอเองเนี่ยเราก็จะรู้กันอยู่ว่าบางทีการนอนของพวกเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีมากแต่เราคิดว่า
อืมอืม อ่าใช่ ครับ ก็วันนี้ก็ขึ้นตัวแดงเหมือนกัน
มันพอแล้ว
<laughs> ก็จะ เบอร์เบอร์นิดนึงนะครับครับ
มันมันมันแบบ เออเราคิดว่าเรานอนพอแล้วอ่ะ
อ่า
ตีหนึ่งตื่นเจ็ด
อ่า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 
เจ็ดโมงแปดโมงเราคิดว่ามันพอแต่จริงๆมันอาจจะไม่พอก็ได้อะไรเงี้ยครับผมว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ช่วยในการ
อ่า ครับครับ
fine tune ชีวิตเรามากกว่าแต่ว่า
คร่าวๆนะคร่าวๆเนาะ ครับ
มันเป็นตัวตัวเตือนส่วนหนึ่งแต่ว่าประโยชน์ของมันก็มีเช่นมีการเตือนว่าตอนเรา
อ่า อ่า ไม่เป็นไรเราบอกได้
เราแบบล้มกระแทกพื้นนี้
เออพี่เห็นบางอันมันมีเรื่องโหมดอย่างเงี้ยเรื่องเกี่ยวกับว่าหกพลัดตกหกล้มใช่ไหมหรือบางอันเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
อ่าหัวใจเต้นผิดจังหวะ
ครับ
มันไป clearance ระดับ เอฟ ดี เอ เหมือนกันเนาะบางอันมันเหมือนไประดับนั้นเลยนะ
คือคือหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยมันได้เป็นบางอันบางบางบาง
ได้บางบางบางยี่ห้อบางรุ่นอย่างเงี้ยครับ
บางยี่ห้อบางรุ่นแล้วบางภาวะเพราะหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยมันกว้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ฉลาดพอที่จะสามารถ
อืม ครับ อืมอืม ครับ
detect ได้ทุกภาวะของหัวใจเต้นผิดจังหวะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้มันเป็นเป็น
อ๋อโอเค
burden เป็น
ครับ
สิ่งที่เราคิดว่ามันมันเป็นสิ่งที่ต้องแก้หรือว่าสิ่งที่ต้องไปหาหมออย่างเร่งด่วนแล้วยังสาสามารถที่จะพัฒนา
อืม อืมอืมอืม อืม
ตัว เอ ไอ เพื่อที่จะ detect กลุ่มพวกนี้ได้อะไรพวกนี้ครับมันก็จะมาก่อนเช่นภาวะหัวใจเต้นพริ้ว
ครับ ครับ
atrial fibrillation เอเอฟอันเนี้ย
อ๋อ เอ เอฟ อย่างงี้นะเอเอฟเนี่ยเขาอยู่ในระดับที่เหมือนกับค่อนข้างแม่นไหมฮะ
ค่อนข้างแม่นค่อนข้าง
พวกพวกอุปกรณ์อย่างงี้เนาะ
ก็ค่อนข้างแม่นครับแต่ว่า
อ่า
โดยโดยนาฬิกาเองมันจะไม่ได้ record ด้วยตัว อี เค จี เองตลอดเวลาเราจะต้องเอามือมาช่วยแตะมันหน่อยแต่ว่าไอตัวที่
ครับ อ๋อ
detect pulse หรืออัตราการเต้นของหัวใจมันอาจจะมีอัลกอริทึมบางอย่างที่คอยดูว่ามันเต้นผิดจังหวะมากน้อยแค่ไหนแล้ว
อ่า ครับ อ่าอ่าอ่า
มันก็เตือนขึ้นมาให้เรามา
ครับครับ
มี awareness ในการทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจอีกทีประมาณนั้นนะครับ
อ่า อ่า ถ้าอยากให้อัดสรุปง่ายๆคือเหมือนกับถ้าเรื่องเกี่ยวกับไอ้ การเต้นของหัวใจเนี่ยค่อนข้าง
คิดว่าการการเต้นกับอัตราการเต้นของหัวใจกับคลื่นไฟฟ้าหัวใจนี่ต้องแยกกัน
โอเคไหม อ่า กับคลื่นไฟฟ้าเนี่ยอ่า
อ่าคลื่นคลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็ค่อนข้างแม่นขึ้นละเอียดขึ้น
มีมีเครื่องที่วัดได้และเป็น wearable เนาะ
ใช่ใช่ ใช่แต่ว่าอันที่ต้องเตือนก็คือมันบอกได้แค่บางภาวะเท่านั้นก็คือหัวใจเต้นผิดจังหวะแต่ว่ามันไม่สามารถบอกได้ว่าตอนนี้มีหัวใจขาดเลือดอยู่
อืม อืม อ่า
มันไม่ได้บอกว่าตอนนี้มีภาวะหัวใจล้มเหลวอยู่
วินิจฉัยไม่ได้
หรือว่าแบบ
อ่า
โอ้ยจะพูดอันนี้มันก็เกินไปเนาะมันบอกว่าเรามีหัวใจเต้นผิดจังหวะที่กำลังจะตายอะไรพวกนี้มันก็พูดพูดลำบาก
อ่า อ่าอ่าครับครับครับอืมอืม
แต่ว่ามันก็จะบอกได้แค่บางภาวะเท่านั้นซึ่งนาฬิกามันก็จะเตือนหรือว่าตัวตัว wearable device พวกนี้มันก็จะเตือนเราเลยตั้งแต่ต้นว่าไม่สามารถวินิจฉัยภาวะหัวใจขาดเลือดได้ไม่สามารถวินิจฉัยภาวะหัวใจล้มเหลวได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปยึดติดกับมันมากนักอ่า
อืมอืม อืม อืม อืมใช่ อ่า ครับ ใช่เพราะเดี๋ยวเกิดเข้าใจผิดทั้งสองทางคือบางคนเนี่ยได้รับข้อมูลเยอะมากก็กังวลอีกแบบหนึ่งหรือบางคนก็วางใจมากเกินไปคือเข้าใจว่าอุ๊ยมันไม่ได้เตือนก็แปลว่าฉันไม่เป็นอะไรนี่ก็ไม่ใช่เหมือนกัน
อ่าใช่ ถูกเช่นแบบหัวใจแบบเรารู้สึกแน่นหน้าอกอยู่พอดีอ่ะ
อ่า อ่าเรามาดูอันนี้
เราอยากจะดูคลื่นไฟฟ้าหัวใจว่ามันหัวใจขาดเลือดไหมนี่บอกไม่ได้
ไม่ได้นะเอออันนี้อย่าเข้าใจผิดนะบางทีถ้ามีอาการต้องรีบมา
อ่าใช่ใช่ใช่ อนาคตไม่รู้แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ครับ
โอ้โหอันนี้เต็มอิ่มมากเลยนะครับส่งท้ายนิดนึงดีกว่าอยากให้น้องอาจฝากดีกว่าครับการใช้พฤติกรรมละกันหรือการที่เราดูแลตัวเองเนี่ยเพื่อ health span ของหัวใจที่ดีที่เป็นเหมือนกฎเหล็กของน้องอาจเลยเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
หลายอย่างเนาะ
เอาเลยครับตามที่อยากฝากจาก cardiologist เลยอ่ะ
อยากฝากจาก cardiologist เลยเหรอ การดูแลสุขภาพตัวเองของเรามันมีมี major หลักๆก็คืออาหาร
ครับ อ่า
อาหารที่เราทานก็ขอให้เป็นอาหารที่มีครบห้าหมู่
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่สุดโต่งเกินไปทางสายกลางอ่ะผมไม่ได้
อ่าอ่าโอเค
go against ด้านไหนด้านหนึ่งเป็นพิเศษแต่เราจะกินอะไรเราก็เป็นสายกลางครบวิตามินครบห้าหมู่อันนั้นโอเคแล้วก็ในปริมาณที่เหมาะสมที่ทำให้ไม่ได้ทำให้เราอ้วนหรือขาดสารอาหารอ่าอันที่หนึ่ง
ครับ ครับครับ โอเค อ่า
อารมณ์ของเรา
อ่าอ่า
ความเครียดมากเกินไปก็ส่งผล
โอ้เห็นเลยทุกระบบพูดเรื่องนี้กันหมดเลย
ครับ
อืม
ออกกำลังกายให้ดีก็คือถึงคำแนะนำของ ดับเบิลยู เอชโอ
อืมอืมเอาซะหน่อยเนาะ
องค์การอนามัยโลกก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์แบบที่เป็นความหนักปานกลางคนที่เวลาน้อยแล้วแข็งแรงดีอยากจะ
ครับ ปานกลางนะครับอืม
shorten ระยะเวลาลงก็ออกหนักขึ้นลดระยะเวลาลง
อืม หนักขึ้นแล้วลดเวลาลงได้อ่าโอเค
ครึ่งหนึ่ง อ่าอันนั้นได้ครับแล้วก็การพักผ่อน
ครับ อ่า
สำคัญมากสำหรับหมอหัวใจอย่างที่ว่าการนอนมันก็ทำให้ร่างกายเราฟื้นฟูด้วยพี่โอ๊คอาจจะเป็นหมอ
อืม อืม ครับ
anti aging ก็ต้องการการฟื้นฟูค่อนข้างเยอะหัวใจเราเองก็ต้องการการฟื้นฟูต้องการการพักเหมือนกัน
อ๋อแน่นอนแน่นอน อืมใช่ใช่
นะครับส่วนการใช้ wearable device ก็เป็นตัวช่วย
อืม
อ่าเป็นตัวช่วยไกด์เราเช่นจะดูเรื่องของ performance อ่าลืมพูดเนาะ
อืม
วี โอ ทู max อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
หมอหัวใจก็จะบอกว่าเป็น vital sign อันนึงละว่าแบบ
วี โอ ทู Max
ตัวตัวร่างกายเราสามารถดึงออกซิเจนไปใช้ในการสร้างพลังงานได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
การการใช้พวก wearable device พวกนี้ก็จะเป็นการดูเทรนด์มากกว่า
อืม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 
ว่า อย่างการที่เราออกกำลังกายแบบนี้มันทำให้ร่างกายเราพัฒนาดีขึ้นไหม
อืมอืมอืม
แต่ว่าก็อย่าไปยึดติดกับตัวเลขมากนัก ถ้าถ้าเราเห็นว่ามันเพี้ยนลงมาเช่นอ่ะร่างกายเราเหนื่อยง่ายกว่าปกติตัวเลขมัน
ครับ อ่า อ่า
drop ลงมาจะเป็นตัวเตือนที่ทำให้เรามาหาคุณหมอได้ก่อน
ใช้มันเป็นตัวช่วยใช้มันเป็นตัวเตือนเนาะ
ใช่ แต่อย่าใช้มันเป็นคัมภ
อืม ยึดมันีเป็นความ
ร์ ยึดยึดติดกับมันร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่า
เอ่อทุกอย่างอะไรเงี้ยนะ โอ้จริงจริงจริง ครับ
ผมว่ามันก็ยังมีมีจุดที่ให้ต้องพัฒนากับการ
อืมอืมอืม
การดีไซน์พวกอัลกอริทึมพวกนั้นอยู่ครับ
ครับ โอ้โหเยี่ยมไปเลยครับแล้วตอนนี้เนี่ยสำหรับ wearable device เนี่ยถ้ามีผลอะไรมาที่นี่เรามีปรึกษาได้
ช่วยดูได้
อ่าเข้ามาได้
เพราะบางทีมันอาจจะมี มีปัญหาบางอย่างหลายๆท่านก็เข้ามาด้วยความที่หัวใจมันเต้นเร็ว
ครับ อืม
สุดท้ายเป็นไทรอยด์อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
ครับ อ่า เป็นได้หลายระบบเป็นได้หลายอย่าง
ได้ได้ ใช่ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นแค่หัวใจอย่างเดียว
นะครับ อืม
อ่ะหัวใจเต้นเร็วอาจจะสาเหตุมาจากโรคอื่น
อืมอืม
หรือป่วยอย่างอื่นอาจจะเป็นสาเหตุจากโรคหัวใจก็ได้
นี่ระบบหัวใจแน่นอนว่าเป็นอีกหนึ่งระบบนะครับที่สำคัญมากต่อชีวิตที่ยืนยาวและสุขภาพดีที่ยืนยาวของเราหมั่นดูแลตัวเองนะครับไม่แน่ใจเข้ามาปรึกษาได้วางแผนออกกำลังกายเริ่มต้นเริ่มได้เลยถ้าไม่ได้เป็นปัญหาอย่างที่อาจารย์อ่านได้บอกไปอย่าให้เสียโอกาสแต่ถ้ามีอาการหรือมีโรคประจำตัวเข้ามาสกรีนก่อนได้ตั้งเป้าหมายได้ไปคู่กันกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของเราได้นะครับแหมวันนี้คิดว่าครบถ้วนมากๆมีคำถามอะไรก็ฝากกันมาได้นะครับเชื่อเลยว่าถ้ามีอะไรที่น่าสนใจอีกเดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์อัดมาเคลียร์กันอีกที
นะครับยินดีเลยครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีคร
ขอบคุณครับพี่โอครับ สวัสดีคัรับ
บ